สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ เอฟ ซี ที่ติดตามให้กำลังใจช่องสมาคมชาแนล ทุกคนทุกท่าน คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนล ก็มีเหรียญ ที่ คัดได้ สามเหรียญ จาก จำนวนเงินลูกค้า หมู่บ้าน น้ำหยอดเหรียญ มาแลก ในจำนวนเงิน หกพัน บาท ในจำนวนเงิน หกพัน บาทก็มีเหรียญบาท หนึ่งพัน มีเหรียญห้า หนึ่งพันห้า แล้วก็มีเหรียญสิบ สามพันห้า เงินในจำนวนลูกเหรียญที่ไอ้ลูกค้าที่นำมาแลก นะครับ ก็ถือว่าช่องสมาคมชาแนล โชคดี นะครับ คัดได้สามเหรียญ โชคดีแบบไหน ก็โชคดีแบบที่ว่าสามเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่หายาก นะครับ หายากยังไง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูข้อมูล ในจำนวนเหรียญชนิดหนึ่งบาท หนึ่งพัน ถุงแรก ที่ทางช่องเราคัด ก็เจอ พบเจอ เหรียญหายาก ชนิดหนึ่งบาท ของรัชกาลที่สิบ เป็นเหรียญพระเศียรตรง นะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมกัน ก็คือเหรียญนี้นะครับ ที่ เราคัด นะครับ เหรียญพระเศียรตรง ปีพศอะไรพาเพื่อนๆไปดูกัน เหรียญพระเศียรตรงนะครับ ก็ หลายๆช่อง นะครับ ก็จะดูแบบนี้ ด้านหน้า พระบรมรูปตรงขึ้น แล้วก็พลิกไปด้านหลัง ด้านหลังก็ตรงขึ้นแบบนี้ เขาเรียกว่าเหรียญพระเศียรตรง เหรียญเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่ง พบเจอเป็นจำนวนมากเกี่ยวกับ พระเศียรตรง นะครับ ก็ได้หนึ่งเหรียญนำมา รีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ปัจจุบันนี้ก็ พบเจอได้ยากนะครับสำหรับเหรียญพระเศียรตรง โดยเฉพาะ ของรัชกาลที่สิบ นะครับ แต่ส่วนมากก็จะเกิด กับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เกี่ยวกับพระเศียรตรง นะครับ ก็มาเหรียญที่สองนะครับเหรียญที่สองก็คือเหรียญ ชนิดห้าบาทจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ก็ คัดได้เหรียญครุฑ หนึ่งเหรียญ นะครับ เหรียญครุฑ นะครับหลายๆคนก็ อยากได้ เพื่อ เอาไว้ ติดตัว นะครับ เหรียญครุฑนี่ก็ จะ ปนมากับเหรียญห้าบาท ช่องสมาคมชาแนลก็ได้เป็นประจำ แต่ไม่ได้เก็บ นะครับก็ ขายไป ให้กับช่องที่เขาประกาศรับซื้อ ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญสิบบาทจากจำนวน สามพันห้าร้อย นะครับก็คัดได้หนึ่งเหรียญเป็นเหรียญปีพศหายาก ผลิตไม่ถึงล้าน ผลิตที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น เหรียญ ก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด นะครับ นี่คือ ช่องสมาคมชาแนล แลกเหรียญจากลูกค้าหมู่บ้านน้ำหยอดเหรียญ นำเหรียญมาแลกในจำนวนเงิน หกพัน บาท ก็นำมาทำคลิป รีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ